หลังจากที่มีการจับกุมตัวนะครับผู้กำกับโจ้ซึ่งเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยนะครับผู้ชมฮะแล้วก็บรรดาลูกน้องอีกหกคนคงไม่ต้องทวนอะไรกันแล้วแน่นอนอันเนื่องมาจากคลิปที่เห็นว่ามีถุงดำคลุมหัวทางด้านคุณจิรพงศ์ล่าสุดครับวันนี้ทนายตั้มนะครับษิทราเบี้ยบังเกิดครับผู้ชมฮะเดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าทนายตั้มเนี่ยเป็นคนที่โพสต์คลิปออกมาถูกไหมครับและมันก็มีประเด็นดราม่าตามมาเช่นเรื่องกรณีที่ว่ามีบางคนพยายามจะไปเรียกรับเงินจากแก๊งศูนย์ห้าหรือแก๊งผู้กำกับโจ้ซึ่งเอาล่ะทนายเดชาแกก็อธิบายแล้วว่ามันไม่ใช่กลุ่มแกแน่นอนหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็มีการตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังเรื่องที่บอกว่าเกมปล่อยภาพคลิปหวังจะเตะตัดขาผู้กำกับโจ้เปิดทางให้กับขั้วอำนาจเก่าซึ่งเคยสูญเสียอำนาจในย่านโรงพักนี้กลับขึ้นมาถืออำนาจอีกหรือไม่หรือกำลังจะสื่อว่าเป็นเกมตำรวจเตะตัดขาคนที่ขวางทางผลประโยชน์โดยอาจจะใช้คนบางคนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือซึ่งแน่นอนวันนี้ทนายตั้มก็เลยต้องมาให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือวันนี้ครับทนายตั้มเองเนี่ยนะครับเดินทางมาพบกับใครนะฝ้าย
ไปพบกับพนักงานสอบสวน ซึ่งวันนี้เป็นกองปราบลงเองนะคะ ในพื้นที่ก็คือกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
ต้องโอนคดีให้กับกองปราบทำแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะและยังไงต่อเอ่ย
ให้กองปราบค่ะ คือช่วงก่อนที่จะเข้าไปด้านในเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในมือคุณผู้ชมเห็นในซองใช่ไหมคะเจ้าตัวมีหลักฐานแล้วไม่ได้มีแค่แผ่นซีดีซึ่งบรรจุคลิปหลักฐานนี้ไว้เข้าใจว่าน่าจะมีคลิปตัวเต็มของเขาอยู่ที่เขาบอกว่าน่าจะยาวกว่าเก้านาทีที่นำมาเปิดเผยตัวเองยืนยันเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับที่เคยบอกก่อนหน้านี้ว่าคนที่มอบคลิปให้เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเพราะก่อนหน้านี้ถ้าจำได้คุณอัจฉริยะบอกไม่ใช่เรื่องนี้มันมีมากกว่านั้นอ
อืม เป็นบิ๊กตำรวจถูกไหมื
ม
และยิ่งไปกว่านั้นยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าตอนนี้คุณผู้ชมฮะมันมีภาพหลุดอยู่ภาพหนึ่งให้คุณผู้ชมดูภาพหลุดหน่อยที่มีบุคคลเนี่ยไปนั่งถ่ายกับอดีตผู้กำกับซึ่งเอาล่ะด้วยความเคารพก็คือทนายตั้มนั่นแหละเดี๋ยวเปิดภาพขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะแล้วเรื่องนี้มันก็จะมีบางคนพานไปคิดว่าอ๋อ ทนายตั้มไปรู้จักกับบิ๊กตำรวจคนนี้หรือไม่ แล้วบิ๊กตำรวจคนนี้แกไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วถูกไหมฮะ เป็นไปได้ไหมว่าบิ๊กตำรวจคนนี้ก็เลยส่งเรื่องผู้กำกับโจ้มาให้ทนายตั้มเพื่อที่จะให้ผู้กำกับโจ้กระเด็นจากพื้นที่ได้ภาพไหมฮะ เปิดภาพขึ้นมาหน่อยนะฮะที่เขานั่งถ่ายรูปคู่กันเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่ภาพนี้เลยวันนี้ทนายตั้มอธิบายแล้วใช่ไหมฝ้าย
อธิบายแล้วค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยเคยถ่ายภาพร่วมกันจริงเพราะว่ารู้จักกันแต่บิ๊กตำรวจคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการส่งมอบคลิปอะไรเลยคือคนมันอยากจะเชื่อมโยงอะค่ะก็เลยพยายามประติดประต่อกันแล้วภาพนี้มันเป็นภาพหลายปีแล้วอะนะคะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าคนที่เอามาเปิดเผยมีจุดประสงค์อะไรแต่ยืนยันเหมือนเดิมว่าตำรวจชั้นผู้น้อยที่ส่งคลิปให้มีตัวตนจริงแล้วตอนนี้เขากลัวมาก
แล้วขอยืนยันเนี่ยนะครับเพราะว่าการจะให้ข้อมูลอะไรต่างๆจะทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อยปลอดภัยทนายตั้มย้ำยิ่งไปกว่านั้นเกมนี้ผมขอยืนยันเอาไม่ใช่เกมนี้เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในเกมวงการสีกากีเพราะการโยกย้ายยศผู้กำกับจะย้ายในเดือนธันวาผมไม่ได้อยู่ในเกมของใครเพราะบางคนบอกแหมตั้มปล่อยอย่างนี้อันนี้ด้วยความเคารพนะฮะเพื่อจะเตะให้โจ้เนี่ยออกไปในช่วงนี้หรือเปล่าแล้วคุณตั้มเองเนี่ยไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือใครไหมอ่ะเพราะฉะนั้นทนายตั้มเคลียร์ชัดนะฮะไม่เกี่ยวเพราะที่ปล่อยมาเพราะตำรวจชั้นผู้น้อยเขาให้ข้อมูลมาแล้วมันมีเรื่องไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น
ก็บอกว่าคนที่ปล่อยคลิปไม่ต้องไปกังวลนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งนั้นนะครับคือผมไม่พูดให้ใครเดือดร้อนอยู่แล้วก็เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ที่ ภูธรจังหวัด นครสวรรค์เนี่ยแหละครับนะ ก็มีตัวตนครับมีตัวตนก็ได้คุยกันอยู่ เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาอโหสิให้นะครับตอนนั้นได้ได้คุยเป็นครั้งสุดท้ายผ่านตัวแทนของเขานะครับไม่ได้คุยเขาโดยตรงแล้วนะครับแล้วก็ทราบมาว่าเขากังวลมากแล้วกลัวมากนะครับแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ไม่พยายามที่จะไปคุยกับเขาแล้วนะครับก็ทุกอย่างมันเป็นกระบวนการแล้วแหละนะครับ บางคนเนี่ยเอารูปของตำรวจที่เคยกินข้าวกับผมนะครับแล้วก็ไปเล่าเรื่องปะติดปะต่อนะครับมันมันไม่ได้เชื่อมโยงกันเลยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับว่าเขาเคยกินข้าวกับผมแล้วจะต้องเป็นคนเอาคลิปมาให้ผมนะครับเพราะว่าเขาเคยเป็นผู้กำกับที่นี่นะครับที่ตามที่สื่อเสนอข่าวเนี่ยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เขามาเป็นผู้กำกับที่เนี่ยมีอีกสองคนนะครับมาต่อจากเขาแล้วถึงจะเป็นผู้กำกับโจ้นะครับมันห่างกันอยู่แล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะหาใครคนใดคนหนึ่งเอาให้ได้นะครับแล้วเห็นว่าคนนี้สนิทกับผมก็เลยอยากจะให้เขามีส่วนร่วมนะครับ มันมันมันเป็นเกมอะไรครับที่บอกว่าโยกย้ายตำรวจนะครับถามหน่อยว่าผู้กำกับเนี่ยเขาโยกย้ายเดือนอะไรไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับเดือนธันวา นะครับไม่ผมไม่ได้ไปอยู่ในเกมใครหรอกเดี๋ยวอย่าเอาสอนย่อเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเขารู้ว่าใครคือตอนนี้เนี่ย ตำรวจบางส่วนนะครับเขาไปมองในประเด็นว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการทำลายองค์กรนะครับแล้วถ้าเกิดคนที่เอาคลิปมาให้ผมหรือมาเผยแพร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะโดนไม่ใช่โดนวันนี้วันหน้าเขาก็โดนนะครับอันนี้ผมขอสงวนไว้นิดนึง
คือเอาจริงสิ่งที่ตำรวจคนนี้เอาล่ะจะทำโดยการเอาคลิปมาส่งมอบให้คือหลายคนเนี่ยเขาก็ชมนะฮะชมตรงที่ว่าถ้าตำรวจคนนี้ไม่ตัดสินใจเอามาให้ทนายตั้มทุกคนจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะแต่ขณะเดียวกันเอาแหละก็ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าตำรวจคนนี้จะเคราะห์ร้ายหรือไม่เพราะถ้าเกิดบิ๊กตำรวจไปบอกใครมามาปล่อยคนนี้คือใครทำให้วงการตำรวจเสียเพราะฉะนั้นทนายตั้มเองก็ต้องปกปิดความลับของคนนี้เอาไว้เหมือนกันนะฮะเพื่อความปลอดภัยของเขาด้วย คุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้หลังจากให้ปากคำเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆทนายตั้มเดินกลับออกมาเนี่ยนะครับผู้ชมฮะแล้วก็ได้ให้ข้อมูลโดยเป็นข้อมูลที่ไปเปิดเผยผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพจษิทรา เบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเป็นข้อโอ้มุงกันใหญ่เลย
โอ้ คือให้นักข่าวดูว่ามีหลักฐานแบบนี้จริงไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาไม่ได้สร้างพล็อตขึ้นมาแต่ไม่ขอขออนุญาตนะคะปิดเป็นความลับเพราะนี่คือข้อความที่ทนายตั้มบอกว่าตำรวจชั้นผู้น้อยส่งหาผมวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาแล้วมีการคุยกันอันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เห็นคุยกันตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงค่ะเรื่องก็คือืการเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจชั้นผู้น้อยแล้วก็มีการส่งคลิปเนี้ยคลิปวงจรปิดนี้ให้จริงๆ
อ ม คือพูดง่ายๆคือว่ามันมีการคุยกันจริงๆไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นเกมเตะตัดขาใครถูกไหมฮะไม่ใช่เป็นตำรวจบิ๊กตำรวจเพื่อใช้ตั้มให้ไปกระเด็นโจ้ไม่ใช่แต่มันมีคนร้องเรียนแบบนี้จริงๆนี่ฮะเพราะฉะนั้นทนายตั้มก็เลยเปิดให้ดูว่าเนี่ยที่ไปที่มาคืออย่างนี้นะทนายตั้มยังให้สัมภาษณ์อีกเนี่ยนะครับว่าวันนี้การคุยกับตำรวจในห้องประชุมเนี่ยคุยอะไรกันบ้างฝ้าย
ค่ะ อ่า ค่ะ หลักๆนะคะถามเรื่องที่มาของคลิปวงจรปิดนี้แต่ยืนยันว่าเป็นการนั่งถามปกติอะค่ะว่าได้มาอะไรยังไงใครเป็นคนส่งไม่ได้ลักษณะของการเค้นคือเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังจะหาหลักฐานต่างๆเชื่อมโยงในคดีนี้เพราะฉะนั้นความตั้งใจหรือเจตนาไม่ได้จะเค้นว่าใครเป็นคนปล่อยเพราะฉะนั้นนายตำรวจชั้นผู้น้อยที่ส่งมาเนี่ยเบื้องต้นคือก็มั่นใจได้ว่าไม่มีอันตรายอะไรแน่นอนแล้วที่สำคัญตัวเองไม่ได้เปิดเผยชื่อใดๆนะคะบอกแค่ว่าคนนี้มีตัวตนทางด้านตำรวจนี่ค่ะที่ให้ถามก็คือพอเปิดวงจรปิดให้ดูก็จะถามว่าในกล้องนี้เนี่ยใช่ผู้กำกับโจ้ไหมโดยวันนี้ท่านรองผู้บังคับการกองปราบสอบปากคำด้วยตนเองนะคะ
อืม เพราะฉะนั้นทนายษิทราเองก็บอกส่วนตัวผมรู้สึกพอใจที่ได้มาให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ผมก็คงต้องมีการเขาเรียกอะไรปกป้องพยานถูกไหมฮะเพื่อไม่ให้เขาเองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนและที่สำคัญคือกองปราบกระโดดลงมาทำเนี่ยคดีมันจะได้รัดกุมมากยิ่งขึ้น
อืม
มีครับถามถามเอ่อเขาก็ถามระบุมานะครับว่าคือใครผมได้คลิปมาได้ยังไงนะครับผมก็เอ่อได้ได้บอกกับทางพนักงานสอบสวนไปอย่างที่แจ้งกับพี่ๆสื่อไปนะครับว่าผมได้มาจากทางแชท เฟซบุ๊ก นะครับแล้วก็เอ่อเขาก็บอกเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าคือใครอะไรยังไงเนี่ยผมผมก็บอกกับทางคณะพนักงานสอบสวนแล้วผมขอสงวนเอาไว้นะครับด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนะครับสำนวนเรื่องหลักๆเนี่ยนะครับวันนี้เราสอบไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีเรื่องอื่นเนี่ยนะครับทางตำรวจเนี่ยเขาจะเรียกอีกทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยของตำรวจเกี่ยวกับเรื่องของจเรหรือว่าจะเป็นสำนวนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเกี่ยวกับผมเดี๋ยวเขาก็จะเรียกมานะครับเพราะว่าต้องให้ผมมายืนยันคลิปนะครับเพราะว่าเป็นเป็นผู้ที่เผยแพร่นะครับก็ต้องมายืนยันว่าเนี่ยผมได้คลิปมานะครับแล้วดูจากในคลิปนี่คือใคร นะครับใช่พัน
ขณะเดียวกันครับรองผู้การกองปราบพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพนะครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นคณะกรรมการสอบในคดีของผู้กำกับโจ้วันนี้ก็บอกว่าเรียกพยานจริงไม่ใช่แค่ทนายตั้มนะฮะมีสิบคนและเรียกบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องสองโรงพยาบาลคือปริ้นกับอีกที่หนึ่งก็คือสวรรค์ประชารักษ์ถูกไหมฮะวันนี้ทั้งหมดสิบปากครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นน่าสนใจก็คือจากการสอบทั้งหมดให้การสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะกลุ่มหมอใช่ไหม
ผลการชันสูตรเบื้องต้นน่ะนะคะก็คือเป็นการบอกเล่าจากโรงพยาบาลแรกสู่โรงพยาบาลที่สองเพราะฉะนั้นมันก็จะมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำตัวมาส่งแล้วผลการชันสูตรตอนนี้ผลออกมาแล้วก็คือเรื่องของปริมาณแอมเฟตามีนคือตรวจเจอน่ะจริงแต่ปริมาณนั้นไม่สามารถจะทำให้เสียชีวิตได้พอสอดคล้องกับเรื่องของวงจรปิดที่ออกมาวันนี้คุณหมอก็เลยให้การไปในทิศทางตรงกันเรื่องสาเหตุการตายของคุณจิรพงศ์ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ประกอบไปด้วยนี่นะฮะเพราะว่ามุมหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกโจ้คือชุดเค้นอ่ะเรียกแบบนี้แล้วกันนะฮะจะได้ไม่ต้องงงโจ้คือชุดเค้นแล้วก็โจ้ถุงดำเนี่ยแหละนะฮะกับกลุ่มขณะเดียวกันหกคนนี้คือชุดจับวันที่ไปเจอจิรพงษ์แล้วก็ชี้รูปยาเสพติดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องสอบต้นทางว่าเขามีส่วนรู้เห็นหรือได้เสียอะไรยังไงไหมแล้วถึงจะส่งจิรพงษ์ไปหาโจ้ส่วนคุณหมอเนี่ยสอดรับตรงกันเนี่ยนะครับว่าเบื้องต้นตอนที่เอาจิรพงษ์มาอาการเนี่ยคือหมดสติแล้ว
ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin ทีวี Amarin ทีวี.